รอบตัวอยู่อะ
ปิดไปแล้วนะ นี่กด กดตัวนี้วะ
ปิดละ ทำไมมันยังขึ้นรูปไมค์อยู่วะเนี่ย
ปิดแล้วใช่ปะ อ่ะขึ้นอยู่ปะ
ตอนตอนเทปพูดเมื่อกี้ยังมันขึ้นอยู่อะเป็นสีขาวอะ เนี่ย
แล้วตอนเนี้ยขึ้นปะ
ขึ้น
อ๋อบนหัวขึ้นแต่แต่ไอ้ตรงข้างๆอ่ะมันไม่ขึ้นแล้วใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่ข้างๆไม่ขึ้น
เออถ้าเกิดนั้นไม่เป็นไรมันจะเหมือนเป็นบั๊กอะตอนที่ เหมือนเหมือนคนในตี้เราเคยเป็นอยู่ พวกเอาตาช่างมาอย่างวะตัวเนี้ย อ๋อ หมดแล้ว ทำไมอ่ะ นี่ไงเราก็เก็บให้ครบสามสิบสองอันเอ้ยสามสิบสามสิบห้าอันหนึ่งแล้วก็ยิงคนอีกอันหนึ่ง ก็ครบปะมึงขาดสองอันปะขาดกี่อันสามเหรอ
เนี่ยกล่อง กล่องสุ่มเท่ากันอะ
อ่ะ สองทับสี่เออก็รูทให้ครบสามสิบห้า
ป่ะไอ้
แล้วก็ค่าอีกตีหนึ่งก็ครบสี่อันละ
ไอ้เมืองตัวเฮดน่าจะมีคนอยู่ เอามา
ไปเลย
เดี๋ยวจะไปเฮด
ข้างหน้าเลยเนี่ยไป
หน้าปะ
สองหนึ่งศูนย์เนี่ย
ปะเร้าใจหน่อย ปลุกความฮึกเหิมในตัวคุณ
ไปเล่นกับคนเล่นธนูแม่งโคตรเก่งโคตรช่ำอ่ะแล้วมันเงียบจัดเลยอ่ะนี่ว่าจะกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งละเดี๋ยวรอไอ้นี่ เออคือ ทำไมวะ อืมอ๋อ อ่ะ
อ๋อ
ข้ามไปก่อนนะ
ใช่
อ๋อ สองแปดห้า สามร้อย สองแปดห้าสามร้อย
เมือง
เมืองตัวเฮดเหรอ
ไม่เฮดก็ตัวเอสอ่ะ ผีเต็มเลย
ตัวแสง
ว่าน่าจะตัวเฮดอ่ะ
เรียบร้อยครับ
ไอผีตะเกียง
ไฟเผา ดีนะกด F ทัน
มีผีแมลง เอ้ยบอสหมูใกล้ๆเลยตัวเอเนี่ย S
เออ
เอาว่าเอาว่า
ใช่ใช่เลย H กับ A H กับ A ชัวร์กูว่า เบาะแสอยู่ตรงไหนอะเดี๋ยวกูลองไปเอาเบาะแสให้กูว่าใช่อะชัวร์
เฮ้ยยิงยิงผีแมลงข้างหลังได้ปะ ได้ปะ เดี๋ยวค่ะดึงบอสสายอยู่ มันมีม้วนกระดาษอยู่นะแถวผีแมลงอ่ะ อ๋อเทปดึงไปแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่
โอเค เนี่ยแหละวิปปิ้งว่ะเทป
เออมันอยู่วิปปิ้งแล้วอยู่ใกล้กันด้วยนะ
เนี่ย อี เอ็กซ์ พี
โอ้ยผีแมลง ใครเอาเก็บเสียงมา เออ
เอาไง
เฮ้ยทำไมกูเห็นมึงมีเป็นกระสุนปืนมาเลยวะ
ว่า
อ๋อมึงใช้กระสุนไฟเหรอ อ๋อก็ว่าอยู่ไหมเห็นเป็นรูปเลเซอร์เลย อ่ะ
คิดว่ามันจะออกเลยปะ มันอาจจะยังไม่รู้ไง ว่าเป็นบอสอยู่วิปปิ้ง
อืมยังไม่รู้ เออมันไม่โปรอะนะ เซนส์ไม่ดีอะนะ แต่มันจะมีตี้ที่นั่นอยู่ใกล้ๆเราอยู่ตัวไม่ใช่เหรอ
อืม
ระวังด้วยนะ น่าจะดักอยู่เมืองวิปปิ้งอ๋อ
เราอะไม่ใช่แม่งดักบนหออยู่นะ นกเป็ดน้ำแม่งเยอะจัด
เฮ้ย
นกเป็ดน้ำระวัง นกเป็ดน้ำแม่งเยอะนะแถวเนี้ย เอ๊ เอ๊ หน้าต่างมันหายไปไหนวะ แบงค์ หน้าต่างมันหายไปไหนวะเอียนเนี้ยเนี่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 ย มีคนครับมีคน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  โน่นที่ mark ที่ mark สองตัวเห็นสองตัวนะขั้นต่ำ เอออยู่ตรงนี้เลย
แล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว แม่กำลังจะมันหาของไปตีบอสเว้ย
ใช่ เฮ้ย เอาว่ะ
แม่งปิดปิดเปิดเปิดอยู่นั่นแหละ
สายฟ้าออก
มันตีบอสอยู่มันตีบอสอยู่แม่งมุมร้องโหยหวนเลย
แบงค์เจอม้าตรงไหนยิงทิ้งได้ปะ ถ้าเจอม้าที่มึงบอกเมื่อกี้ อ๋อเมื่อกี้ใครบอกเจอม้า
เฮ้ย สายฟ้าไป เฮ้ยมันยิงกับไอ้ตีที่อยู่ตัวเฮดแน่เลย สายฟ้ามันมีตีอยู่เมืองเฮดอะ
เออ
ไอ้ตีเฮียนั่นทำควยอะไรไม่มา
จะให้เราเผด็จศึกตีนี้เลยไหม
เอาไงอะไปได้นะ แต่
นี่ไปได้อยู่นะ เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย ระวังแค่
นี่ไง เดี๋ยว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 รอมันออกมาเดี๋ยวนี้ว่ามันต้องออกมาปะ
แก มันมันล่อตีนให้เราละ อาจจะมานะ
อืมตีสายฟ้าจะมา อยู่ไหน อ่าเห็นแล้ว
ก็มัน
กูจะยิงเลยนะยิงสามตัวสามสี่สาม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 
เออเออเออ
ไอ้เหี้ยยิงมันไม่โดน
มุมนี้ไม่มีเชี่ย โทษที
โอ้เสียดายเลย
มุมนี้ไม่มี
ยิงไปแล้วหนึ่งจอก
เฮ้ย เหมือนสายฟ้าจะลงแล้วนะ
เฮ้ยกูโดน สายฟ้ามา
นี่กลางเนียนไปนะ
หรือว่ากูโดนตี้สายฟ้ายิงก็ไม่รู้อ่ะที่กูโดนอ่ะ
เฮ้ยตายหนึ่ง ข้างบนตายหนึ่งนะ
ไปปาเดนไม้ไปวะ ดูแถบแถบดูสายฟ้าให้หน่อยดิ เหมือนเห็นสายมีคนยิงปืนอยู่แถวนั้นเห็นแล้ว ตรงที่กู mark เลยตี้สายฟ้าอยู่ตรงนั้น ตรงนั้นตรงนั้นตี้สายฟ้า
เออ ตรงไหนอะ
ตรงทิศสามสิบ
เวรแล้วไงนี่ นี่มาอยู่กับมันแล้ว
เด่นข้างหน้าเด่นมีนะ
โอเคโอเคโอเค
มีคน ผีผีวิ่งไปหาเด่น
ผีวิ่ง นี่โดนกระสุนอยู่
แถวแถวตรงสะพานรถม้ามันมีคน มีตี้สายฟ้าอยู่ดูว่ามันอ้อมยังวะ มันอยู่ไกลๆอยู่ เห็นแล้ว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 
นี่ขโมยสายฟ้ามาหนึ่งอัน
สวย เห็นใช้อยู่ปะ มันมีอยู่ตรงสะพานอยู่ด้วยอ่ะ
มีทั้งหมดสามตัวเทปบนหัวนี้ตัวหนึ่ง มีคนยิงคนยิงอยู่
สายฟ้ามันอยู่ตรงที่กูบอกอะตี้สายฟ้าอยู่แถวๆนั้นน่ะ กูหาตัวไม่เจออยู่ตรงแถวๆสะพานอะ
ตายหนึ่ง
ปั๊มเลือดก่อน นี่โดนยิงจากสะพานอะ อ๋อโอเค กูอ้อมอ้อมแล้วนะ
ตายสอง ขึ้นมาได้ปะ สายฟ้าตกสองแล้ว
มามา
สายฟ้ามันล้อมล้อมเราอยู่นะระวังนะ
ฮะ
สายฟ้ามันอยู่ข้างบนเนิน แล้วก็โดนตัวนี้ตัวหนึ่ง
ในตี้ในบ้านนี้เก็บหมดยัง
ในบ้านหมดแล้วเทป
ในนี้ไม่มีแล้วใช่ไหม
เออหมดแล้วเหลือแต่สายฟ้าละ
นี้
พลังนี้หมดนะ
ตรงนี้ตัวหนึ่ง
อ่ะ มีบ้านตัวหนึ่ง
เพิ่มเลือดได้ปะ
ใช่ปะ เหมือนมีตัวใกล้ตัวหนึ่ง
อ๋อเห็นละ
ตายหนึ่งเทป
ตายปะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
บนหลังคาปะ
ไม่มั่นใจอ่ะมันล็อกอ้า
อ่าเพื่อนมันเรามาช่วยตรงที่เดิม ชาร์จได้เลย
ตรงไหนวะ
เห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียวบ้านนี้
ตรงไหน mark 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 กลางไปกลางไป
ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างหลังเนิน
โอเค ตรงไหนอีก พี่ mark พี่
ตรงนั้นสองตัวสองตัว
mark เลยพี่ mark เลย
แถวสะพานสองตัว
ตายหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งตายปะ
ตายสะพานตายสะพานจุดนนอันหนึ่ง
ตาย ตาย ไอ้ควาย
เคลียร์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 
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูปั๊มก่อน
เคลียร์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 
เคลียร์แล้วใช่ปะ
เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่
อันนี้เด่นดูยังอ่ะเดี๋ยวนี้จะได้ดู
ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
โอเค ครบหมด
ดูอีกรอบนึงนะ ยังไม่เห็น โอ้
มารู้ศพข้างบนมารู้ศพข้างบน
นี่ศพศพดินน้ำอยู่
โอเค นี่ได้สองอันละได้สองวิ
เอาเลย
มีอีกตัววะเดี๋ยวไปเอาในบ้านกัน
มีสายฟ้าอันนึงตกอยู่อะฮะ
เอ้ยอยู่ข้างล่างใต้สะพานแบงค์เก็บมายังอ่ะ
แบงค์ เนี่ยอยู่บนหลังคานี้หลังคานี้หลังคานี้
แล้วมันมีอยู่ข้างบนปะ เออ เด่นเก็บไปเลยเดี๋ยวนี้ไปเอาศพในบ้าน
นี่มีแล้วเทป
จะได้
เทปขึ้นมาเอา
มันเก็บคนละตัวกันไง คนละบอสกันไม่ใช่เหรอเก็บได้
อ๋อ สองตัว อืม
มึงบอสเดียวกันมึงบอสเดียวกับตีนั้น อ้าวไอ้ตรงสะพานมึงไม่เก็บหรอ มันมีหล่นอยู่ตัวหนึ่งอ่ะข้างล่างอ่ะ
นี่กดรู้ศพไปเมื่อกี้
อ๋อแสดงว่าเด่นเก็บมาแล้ว
ใช่ใช่เพราะว่าพลังนี่หมดไง
อ่า โอเค อ่าอ่ารู้เลย
อ่ารุดเลย
เด่นยิงตัวไหนตายไปบ้างวะในบ้านอ่ะ
ในบ้านอยู่ข้างล่างอันนี้เผาไปเลยอ่ะตัวหนึ่ง
อ๋อ
คือมันต้องเผาอะ
เดี๋ยวมันชุบมา
ใช่ เอ้ยอะไรอ่ะ เผาทำไมอ่ะ เผาทำไมอ่ะ ยังไม่รู้ โอ้ เผาไม่ปรึกษาเลยอ่ะ
กูมีโชคบอมอ่ะ แหมตีสายฟ้ามึงจะออกก็ออกได้ไม่ออกนะ
ไม่ออกอยากมาห้าว
เดี๋ยวเราลองไปดูบ้านตรงนี้ตีตัวเฮดที่มันลงมาไม่รู้ว่ามันมีอยู่หรือเปล่านะ
หนึ่งสอง ตรงนี้สามศพ
นี่มีอยู่สามวิอ่ะ
สี่ศพอะเทป แค่ตรงนี้สี่ศพแล้วอะ
นี่ขอรู้เด่นมีกี่วิอ่ะ
ห้า
โอเคงั้นนี่ขอรู้ได้สี่ละ
นี่ยังไม่รู้นะศพเนี้ย เหมือนมันลดไม่ได้
ในบ้านกูรู้หมดแล้ว ไอ้ใต้สะพานกูยังไม่ได้รูทนี่หว่ารูทรูทได้อีกเปล่า
ไปจะไปตรงไหนต่อเรา
หมดแล้วเปล่า หมดแล้ว
ไปรถเข็นใช่ปะ
สามตัวอยู่ตรงเนิน
ศพอันนี้นี่รู้ไปแล้วตัวนี้ แล้วก็มีตรงนี้สองศพ
ไอ้ตรงเนินแม่งแอบเนียนเลย ไอ้แบงค์โดนยิงเลยเลย
เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเหมือนจะมาทำอะไรสักอย่างนึงอะ เนี่ยมันมาวิ่งมาตรงเนี้ยแล้วจะลูกซองอัดไป
ไหน
ปะเราไปรถเข็นให้สมใจแบงค์มันดีกว่า
ครบแล้วสี่อันป่ะ มีรถเข็นแล้วก็ออกป่ะ
อืมปะ
โอโอชิเนียเรา
หมดแล้วปะ
หมดแล้วเดี๋ยวลองไปดู ตัวเฮดมันจะมีอีกป่ะวะ
ไปดูศพเหรอ
ไปรถเข็นก่อนก็ได้นะ
อืม
ถ้ามีถ้ามันยิงเราค่อยค่อยสแกนหา เราเล่นโอจีเนียแม่ง ใส่เก็บได้สองบอสตลอดเลย เจอแต่คนน้ำห้าวเดี๋ยวแม่ง
เราน่าจะมีปิงหน่อยหนึ่งปะเซิร์ฟมันดึงไปบางครั้งอะ ไอตี้ในบ้านดีนะเทปนี่มันตายก่อนนะแม่ง
อืม เดินเก็บไปตั้งหลายตัวตีในบ้าน
เนี่ยมากลางจะโยนเนี่ยไดนาไมต์ลูกเนี้ยลูกใหญ่อ่ะ
เนี่ยใส่นะ
เออ ใส่นี่มั้ง
อ่ะ
แล้วมันตกที่พื้นพอดีอะทำไมมัน
ระเบิดปะ
ไม่ระเบิดไม่ระเบิด
ระเบิดใส่มันนะ
คือมันตกอยู่กับพื้นน่ะมันทำแบบว่ามันถือแล้วมันตกอ่ะ
นึกว่าแบบว่าจะเฟลแบบว่าที่แบงค์ถืออยู่ในมือแล้วระเบิดคามือโอ้โหฮาเลยนะ ไอ้เหี้ยข้างมันจะปาเลยทำไมไม่ปาสักทีระเบิดคามือฮาเลย ช็อตนั้น
ปะ เราไปไหนต่อ ออกเถอะเนี่ยเรามีเวลาออกแล้วเนี่ย
เออ ใช่ออกเถอะไปเถอะ
เดี๋ยวอยู่ยี่สิบสี่นาทีเนี่ย
เออได้สองอันเลยเนี่ย ได้เงินตั้งเยอะ
ปะ เองเองก็ยิงระหว่างทางไงบัง เห็นอีเวนต์มันคูณอยู่เนี่ย พวก Battle Pass อะ
อืม
วันหลังรอบหน้าจะไม่ซื้อละเว้ย Battle Pass
ทำไมอ่ะ
รู้สึกเสียดาย ก็ อี เอ็กซ์ พี มันเกินมาตอนนี้ประมาณสามหมื่นอะ ประมาณสามสิบเวลอะเออ
จริงเหรอ โห
<laughs>
แรกๆเราอ่อนอยู่ไงเรายิงใครไม่ค่อยเป็นตีบอสก็ไม่ค่อยได้เราเลยคิดว่ามันเก็บยาก
เออ รอบหน้าไม่เอาละ
ตาหลังๆคือทุกทุกตาเรายิงได้หมดทุกข้อทุกรอบอ่ะ เหลือแค่อย่างเดียวอ่ะตอนนี้ที่ยังไม่ค่อยมีคือการชาร์จที่แม่นยำ
จริง
การชาร์จแบบมีประสิทธิภาพ
เออ จริง
แต่เราดักดักยิงหรืออะไรพวกนี้เราสุดยอดแล้ว
เมื่อกี้อะไอ้ตัวล่างของไอ้ตี้ที่ยิงบอสอะมันพลาดไงมันไปลงมาดักตรงประตูใช่ไหมแล้วมันเสือกเหมือนว่ามันไปเก็บกระสุนน่ะเออนี่ก็เลยรีบปีนบันไดขึ้นไปยิงมันแม่งเลย
อืม
ดีแล้วล่ะที่เรามีพลังตอนแรกอะ <chuckles>
เห็นนะนะ
ใช่ก็คือนี่วัดดวงเลยไงพอมันขึ้นพลังเสร็จใช่ป่ะนี่วิ่งเข้าไปเก็บอะมันลงมาพอดีอะถบทัน
อืม <chuckles> ลองไหมไม่เคยใช้พลังนะ
แต่นี่มันนี่ก็รีบเกินคือนี่เก็บพลังมาแอบข้างล่างแล้วมันเพิ่งมาเก็บอะ <chuckles>
เนี่ยโคตรบานไม่เห็นอะไรอืมถ้าบอลสองตัวสองรอบไปนะเราสองรอบติดเลยโหดจัด
เราไม่ได้ฆ่าเราแค่ไปขโมย
อืมจังหวะว่าขโมยบอสสองรอบติดอ๋อ
<chuckles> ระวังตายนะ <chuckles> กระสุนลูกซองเมื่อกี้เหลือแค่ห้านัดเอง
คุณชอบอันเก่ามากกว่าว่ะมันเบาปะอืม
ไม่รู้นะลูเกอร์มันขึ้นแจ้งเตือนอะไรอีกวะ